เอ่อดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ อีกวัสดุอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือรังไหมนะคะ ที่เอ่อจะเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะคะ ที่นำไปใช้ในส่วนของการทำสบู่หรืออะไรต่างๆนะคะ แต่เราก็สามารถที่จะนำมาประดิษฐ์ดอกไม้ได้นะคะ รังไหมมีอยู่สองลักษณะคือรังไหมที่เป็นสีเหลืองนะคะ กับรังไหมที่เป็นสีขาว ถ้าเป็นรังไหมที่เป็นสีเหลืองเนี่ยเราสามารถเอามาตัด เอ่อแบบดอกไม้ตามแบบหรือขนาดดอกเล็กๆ ดอกไม่ใหญ่มากนักนะคะ แล้วก็มาประดิษฐ์ได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปย้อมสีใหม่นะคะ ส่วนรังไหมสีขาวนั้นนะคะ ถ้าจะใช้รังไหมสีขาว นักศึกษาต้องนำไปต้มหรือว่าฟอกขาวซะก่อนนะคะ เพื่อล้างคราบไขมันต่างๆออกก่อน ก่อนที่นำที่เราจะนำมาเอ่อย้อมสีนะคะ ในส่วนนี้เราก็มาประดิษฐ์ดอกไม้จากรังไหมที่เป็น
การเตรียมวัสดุอุปกรณ์สำหรับการประดิษฐ์ดอกเดซี่จากรังไหมนะคะ ก็จะมีรังไหมสีขาวจำนวน สามสิบ รัง สีย้อมดอกไม้สีชมพูนะคะ สีน้ำมัน สี ที่มีสีน้ำตาลกับสีเขียวนะคะ กาวสารพัดประโยชน์ ปากคีบ ลวดดาม สีขาว สีเขียวเบอร์ ยี่สิบสี่ นะคะ แป้งข้าวเหนียว แล้วก็ฟอระเทพสีเขียว อุปกรณ์การรีดดอกไม้ หนึ่งชุด แล้วก็กาวลาเท็กซ์ค่ะ วิธีการตัดกลีบดอกนะคะ เริ่มจากการตัดรังไหมแบ่งออกเป็นสี่ส่วนค่ะ จากนั้นจึงนำแบบกลีบที่เราเตรียมไว้นะคะ วางทาบกับกลีบดอกตามแบบกลีบ หนึ่งดอกจะมี สิบ สิบถึงสิบสอง กลีบนะคะ นำ จากนั้นจึงนำกลีบที่ตัดออกมาแล้วลอกออกเป็นสองชั้นนะคะ นำกลีบดอกที่เราลอกเตรียมไว้นะคะ แช่น้ำผสมน้ำยาล้างจานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ จากนั้นจึงนำกลีบดอกไปล้างน้ำให้สะอาดผึ่งให้แห้งค่ะ วิธีตัด เอ่อ วิธีตัดแบบใบนะคะ เอ่อ เราเริ่มจากการตัดแบบใบในกระดาษแข็งนะคะ จากนั้นจึงนำแบบใบเนี่ยวางทาบบนกระดาษสาสีเขียวนะคะ ตามแบบ หนึ่ง หนึ่งดอกจะใช้ใบสองใบนะคะ นำลวดสีเขียวดามแบบใบทั้งสามขนาด ที่ทำเกสรนะคะ นำแป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วย ผสมกับกาวเศษสามส่วนสี่ถ้วย โลชั่นนวดให้เข้ากันจนแป้งไม่ติดมือ จากนั้นจึงผสมสีเหลืองนวดให้เข้ากัน เมื่อเมื่อนวดเข้ากันแล้ว นำมาปั้นเป็นก้อนกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเซนติเมตร ปักลวดตรงกลางนะคะ จากนั้นจึงใช้เข็มมาลาย จิ้มให้เป็นรูโดยรอบแป้งข้าวเหนียวสีสีเหลือง นำภูกันแต้มสีน้ำตาลระบายโดยรอบตัวเกสรนำไปผึ่งให้แห้ง วิธีย้อมสีกลีบดอก แบ่งรังไหมออกเป็นสามส่วน นะคะ ก็มีจะประกอบไปด้วยสีขาว สีชมพู และก็สีชมพูเข้มนะคะ นำกลีบดอกไปจุ่มจุ่มน้ำ สีทั้งสองสี แล้วก็นำกลีบดอกที่ย้อมสีเรียบร้อยแล้วไปผึ่งให้แห้งค่ะ เข้าดอกนะคะ นำ กลีบดอกทากาวติดรอบฐานนะคะ จากนั้นทากลีบที่สองเรียงโดยรอบอีกเก้ากลีบค่ะ ส่วนสีขาวหรือสีชมพูเข้มก็เข้าดอกในลักษณะเดียวกับสีชมพูอ่อนนะคะ นำกลีบดอกขนาดเล็กติดรอบเกสรจำนวนสิบกลีบสำหรับทำดอกตูมค่ะ นำแป้งข้าวเหนียวที่เตรียมไว้ผสมกับสีเขียวนวดให้เข้ากัน นำมาแผ่เป็นแผ่นบางๆ และตัดเป็นฟันปลาเล็กๆนะคะ นำแป้งที่ตัดแล้วเนี่ยมาติดรอบดอกเดซี่นะคะ ทุกติดกลีบเลี้ยงทุกดอกในลักษณะเดียวกัน เข้าช่อใบนะคะ นำใบที่เราเตรียมไว้นะคะ มาพันกับตัวดอกเดซี่นะคะ จากนั้นนำอีกใบหนึ่งมาเข้าฝั่งตรงข้ามนะคะ ทุกช่อใบเนี่ยเราจะเข้าในลักษณะนี้เหมือนกันนะคะ เมื่อเราได้ช่อใบเรียบร้อยแล้ว ก็มานำมาจัด แจกันให้สวยงามตามความเหมาะสมค่ะ